อย่าหาทำอุทยานเขาใหญ่ เร่งตามตัวนักท่องเที่ยวพกมีดเข้าใกล้ช้างป่า ยันเตรียมเอาผิดถึงที่สุด วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายยศวัฒน์ เทียรสวัสดิ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง ปราจีนบุรี เปิดเผยถึงกรณี ปรากฏคลิปวิดีโอ ชายรายหนึ่ง พกอาวุธมีดเดินเข้าใกล้ช้างป่า ในเขตอุทยานแห่งชาติ ว่าจากการตรวจสอบของนายชยาห้วยหงทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทุ่งเขาเขียวตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เจ้าหน้าที่ระบุว่าพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายความผิดถึง สอง กรณี ตามพรบอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้แก่การนำอาวุธเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ และการไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามมาตรา สิบเก้า อนุ เจ็ด และมาตรา ยี่สิบ ประกอบกับระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติ ว่าด้วยการเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สี่ อนุ สี่ และข้อ แปด ขณะนี้ทางอุทยานได้ทราบตัวผู้กระทำผิดแล้ว และจะดำเนินการส่งหนังสือแจ้งข้อกล่าวหา และเรียกตัวมาดำเนินการลงโทษปรับตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ทางนี้ขอเตือนนักท่องเที่ยวทุกท่านว่าการเข้าใกล้ช้างป่าในระยะประชิด โดยเฉพาะเมื่อพกพาอาวุธ นอกจากจะผิดกฎหมายแล้ว ยังเป็นอันตรายอย่างยิ่งทั้งต่อมนุษย์และสัตว์ป่า โดยเฉพาะช้างป่าที่รู้สึกถูกคุกคาม อาจตอบโต้ด้วยการเข้าทำร้ายได้ทันที จึงขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวให้เคารพกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติ และรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยจากสัตว์ป่าทุกชนิด เพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN